สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก่อนฟังคลิปนี้นะครับก็แนะนำนะย้อนฟังคลิปก่อนหน้านี้นะที่บอกว่าโลกนะจะเลือกสันติภาพนะครับหรือสงครามเนี่ยน่าจะรู้นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะชัดเจนเนี่ยภายในปีใด ซึ่งผมได้ประมวลนะครับจากข่าวสารเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะครับที่ต่างฝ่าย นะมหาอำนาจโลกเนี่ยส่งสัญญาณกันออกมานะส่งสารกันออกมานะครับ ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะที่มาทางสันติภาพนะโดยไม่มีสงครามเลยนะก็จบครับนะท่านก็กดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากนะมาทางสงครามใหญ่นะเป็นสงครามโลกครั้งที่3เนี่ย นะเกิดขึ้นก่อนนะครับแล้วค่อยมาเป็นสันติภาพเนี่ยก็ลองฟังคลิปนี้กันดูนะครับ เหตุเพราะว่านะสัญญาณที่ต่างฝ่ายมหาอำนาจโลกนะส่งออกมานะยังคงอยู่บนเส้นทางนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งก้าวนะที่ขยับเข้าใกล้ นะขึ้นเรื่อยๆนะในสงครามโลกครั้งที่3อยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ผมนะครับมองต่อไปว่า ความชัดเจนนะครับของสัญญาณนกหวีดนะที่จะเป่าออกมาเนี่ยนะสู่การนะเริ่มลุยกันนะในสงครามใหญ่นี้นะครับจะอยู่ตรงช่วงเวลาไหน ตามคาดการณ์ของผมนะครับจึงน่าจะอยู่นะไม่เกินปี 2027 นะครับหรือว่าราว 2 ปีนะนับจากนี้ ที่จะเริ่มเข้าลุยกันนะแบบจริงจัง แต่ช่วงเวลานี้นะครับก็คงจะต่อยกันนะไปแบบยับยับนะเต้น footwork นะชกเก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆนะ แต่จะเข้าแบบลุยตะลุมบอลนะครับเรียกว่าคลุกวงในแล้วกันนะสวนหมัดเด็ดกันเนี่ยนะแบบให้น็อกกันไปคนละข้างเนี่ยต้องรอไปอีกราว 2 ปี คราวนี้นะครับหากมันนะลุกลามเนี่ยเป็น big war สงครามใหญ่นะจนกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะครับมันก็จะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ เกิดขึ้นแหละครับนะเพื่อจบสงครามในครั้งนี้ถูกไหมเพราะว่ามันต้องมีการน็อกกัน เมื่อถึงจุดหนึ่งนะอีกฝ่ายหนึ่งไม่ไหวมันก็ต้องมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ตามที่ผมนะเคยได้คาดการณ์เอาไว้ในคลิปต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะลองย้อนไปค้นหามาดูกันเองนะครับก็จะไม่พูดซ้ำนะว่า มันน่าจะเกิดที่จุดใดบ้างในโลกนี้นะครับประเทศเรานะน่าจะโดนไหม หรือตกเป็นสมรภูมิรบหรือไม่นะครับ นะ ก็ ถ้าไปย้อนดูนะครับที่ผมเคยพูดไว้นะคลิปต่างๆเนี่ยน่าจะไม่เกิน2เดือนนะที่ผ่านมาที่ผมได้ปล่อยออกไปนะจากช่องของผมเนี่ยนะครับ แต่คราวนี้นะครับเวลานะการใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยนะผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับ นะว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่อันนี้ก็ไม่มีใครรู้นะ แต่หากประมวลนะจากข้อมูลต่างๆนะที่ผมมองนะครับนะรวมถึงคำพยากรณ์นะของพระเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์ นะครับหลายองค์ในไทยนะครับเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่3เนี่ย มันน่าจะจบลงนะภายในปี 2030 นี่แหละนะครับ โดยอาจมีภัยพิบัตินะทางธรรมชาติใหญ่นะมาปิดจบ นะครับเราก็ลองไปค้นหานะข้อมูลต่างๆนะครับนะเกี่ยวกับคำพยากรณ์นะของพระเกจิ ของครูบาอาจารย์นะครับทั้งหลายนะกันใน YouTube นะ ก็จะไม่ ลงรายละเอียดนะครับในคลิปนี้นะ ทำให้ผมคาดการณ์นะครับว่านิวเคลียร์นะครับน่าจะมีการใช้กันเนี่ยนะภายในปี 2029 นะหลังความชัดเจนนะครับว่าจะลุยกันนะแบบเต็มสูบแล้วเนี่ยนะครับ และนั่นนะครับก็จะไปสัมพันธ์นะกับราคาทรัพย์สินบางตัวนะที่ เคยสูงนะก็จะลดลงนะทรัพย์สินบางตัวที่เคยลดลงนะครับก็ จะกลับมาสูงขึ้น นะตามสภาวะการสถานการณ์โลกนะครับในขณะนั้นนะครับ นะก็ทองคำเนี่ยอาจจะลง และที่ดินเกษตรนะครับก็อาจจะขึ้นแทนนะ ก็โปรดนะฟัง นะโดยใช้วิทยาณนะครับนะซึ่งผมคาดการณ์ว่าไอ้เรื่องทรัพย์สินที่มันอยากขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยมันน่าจะอยู่ในช่วงปี 2028 นะถึง 2030 เนี่ยนะครับ นะเราก็ต้องไป พิจารณานะในการลงทุนกันเองนะครับ นะเพราะว่ามันกรรมใครกรรมมันนะ ไปบอกเรื่องการลงทุนใครต้องลงนั้นลงนี้เนี่ยนะมันก็แล้วแต่ท่านใช้วิทยาณของท่านนะในการพิจารณาให้รอบคอบนะเงินก็เป็นเงินของท่านนะลงทุนก็เป็นของท่านกำไรขาดทุนก็เป็นเรื่องของท่านนะไม่เกี่ยวกับผมนะผมก็เพียงแต่มองคาดการณ์ว่า เรื่องราวทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ย นะมันน่าจะเป็นอย่างเนี้ย นะเมื่อประกอบจากหลายส่วนหลายมุม นะสถานการณ์ที่ ประเมินแล้วก็ประมวลนะจากปัจจุบัน เล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิทยาณนะก่อนเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ